ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มกะสิพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเมื่อคืนนี้นะพี่น้องวันพุธที่ สิบ มกราคม หกเจ็ด เนาะครับเนาะลาวพัฒนาออก สองเก้าแปด สามเก้าหนึ่ง ครับส่วนเลขล่างก็ออก แปดสาม เนาะพี่น้องเนาะครับ ของอาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้องโชคหมานบ่น้อครับนี่ครับ วันพุธที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางครับแต่ว่าบนอาจารย์เนี่ยมาห้ากับเจ็ดก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะบนครับส่วนล่างแปดกับเก้าเก้าก็มานะครับแต่ว่ามาบนครับจับคู่มีแปดสามครับพี่น้องแปดสามเข้าตรงๆนะครับเนาะล่างนะครับเอาเมื่อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะครับ
อันบักหำไปแล้วไปเถอะเอาก็เห็นเนี่ยมันเอาเงินไปให้เจ้า
ศุกร์ ศุกร์ที่สิบสองพี่น้องเนาะ
มันเอาเงินไปให้เจ้าเอากลับไปป่าไปป่ามาแล้วเรื่องจะดังมือแรกมันจังพุ่นอาจจะสวดมนต์แล้วเจ้าเจ้าสิได้เนี่ยอันได้ขายอยู่บ่ของมีคนเขามาซื้อให้นั่นล่ะเอาบักหามันน้ำเมียแล้วสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยเมียแล้วเออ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 เอาใส่แล้วไปโทรหามันก่อนจ้ะนะ
ครับเซียนคนริมทางนะครับเนาะ
เบอร์เก่าอยู่ยังบ่ได้เบอร์หกหกติดลงไปน้ำปอน้ำโบ
ครับ บนวิ่งรูด
จุดจุดเปิดสองห้องปี คุยกับมัน อันมึงเอามันไปของ
ครับบนล่างวิ่งรูด
กูหาไปเก็บของอยู่นี่นายแค่นี่ล่ะ โอ้กูว่าอยากขายเลยว่าไม่มีหนองด้วย
แปดกับเก้านะครับ
นี่มันนายไหนเด้นายชีวิตเด้ จะไปสิยังจะไปสิอยู่เนาะชีวิต
ครับจับคู่นะครับ
ถือว่าที่หนึ่งเนาะเนาะ
จิกเลยว่าซื้อ ถือก็เป็นกอง
ค่ะ
แปดสอง
ขันย่ำสิซื้อเลขบ่มีเงินจ้าเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็คือกันหัวช่อง
เขาก็คืออยากถือแต่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อเขา
แปดสี่ นะครับ เก้า เก้าสอง
ว่าเติมเน็ตเติมหยังให้แน่เติมแต่เงินใส่ก็มันใส่แบต
เจ้าเรียนเป็นบ่เบิ่งหมอลำเบิ่งหยังเป็นบ่
เขาก็เพิ่งเป็นเน็ตอยู่
เก้าสาม
เที่ยง
นะครับ ตัวรองนะครับเด้อหรือว่าตัวหรือว่าตัวกันนะครับ
เขาก็เบิ่ง TikTok เบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่เนาะ
มาหมายกขึ้นเคลียร์
อันล่ะ
ฟ้าเคลียร์แสง
อันนี้สิมีหยังข่อยมีแต่รับโทรก็โทรบอกกัน
เก้าสี่ เก้าศูนย์
เบิ่งก็บ่
นะครับตัวกันตัวรองนะพี่น้องเนาะ
บ่เห็นแจ้ง ก็บ่ได้เปิด
หลายตาคือว่าเป็นดอก อัน หนาไฟ มาขอต่อไฟนำ เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ทำพิธีมา
ครับมาเบื้องล่างนะครับ
เขาเอาเขาเอาบัตรไปบ่ใบเสียค่าไฟไป แต่ว่าเจ็ดร้อย เขาบ่ไปเสีย
ล่างวิ่งลูด
มันต้องว่าเหตุบ่ไปเสีย ว่าเมียไปให้เสียให้แล้ว บ่ไปเสียได้ใส่ไฟน้ำข่อยว่าสิยอมรับว่าเสียให้ข่อยนะ พอมันมากก็เลยไปเบิ่งว่า เขา
ล่างวิ่งลูด
ไฟมันไปเสียเงินให้เฮาตัวนี้ เดือนสามเดือนเป็นเงินเจ็ดร้อย
ล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะครับ
มันฉลาดแบบนี้ที่มันบ้านไปเสียมันกลางเดือนแล้วมันมาปลดไฟมันออก คุณน่ะเดือนหกคุณน่ะยายเขามาอันต่อว่าซั่นแม่ มึงคำป่าถึงวันนี้มึงไปต่อเลยเขาคือว่าอยู่เขาก็ว่ามาต่อเขาเขามาต่อนี่เขาว่าให้ต่อเลยแบบนี้
จับคู่เน้นๆเนาะครับเนาะ
ยายเขาว่า เสียค่าไฟให้เจ้านี่เขาบ่ว่า ทุกเดือนที่สามมา
เจ็ดศูนย์
ไปเรียกว่าไฟเจ็ดร้อยกว่าบาท
เขา
ฮะ
เขาบ่ปวดหัว
บ่เลยเขาก็บ่ไปปลดเขาก็ไปเสีย
เจ็ดหนึ่ง
ไปเสียมือก็ต้อง
นะครับ
ก็ได้เสีย
หลักแปดนะครับ
เขาก็ได้ไปเสียมือบุญมากจะไปเสีย
แปดศูนย์
พอได้ไปเสียแล้วเขาก็ปิดปีใหม่พอดี
แปดหนึ่ง
ขึ้นมาวัดแต่เก่าเลย
ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
ผมบอก
ครับส่วนตัวกันนะครับเด้อ
มาของตายเงิน ตอนนี้ก็ใส่รถมากไปส่งพอ นั่งทุนหลายกับปวดนั่งไปเที่ยอัน
ตัวกันหรือว่าตัวรองนะครับ
เที่ยน้ำก็อยู่หันหมด ยีบใส่มากก็จอกแจกแจกอยู่ในหันหมด มื้อนั้นไม่ได้เรื่องขึ้นไปก็ให้พันหนึ่งส่งไว้พอดีมากพอดีถ้าได้เขาหอดถุงเสีย
เจ็ดสอง เจ็ดสาม
มันไม่ได้เรื่องพอดี เหลืออยู่
ครับ
พันหนึ่ง น้องด้วยกันล่ะมันบอกที่ปัจจัยเงิน
อืม
แม่นบ่
บ่แม่นอืมไม่ได้
ครับ
แม่น
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับสิบสองทับหนึ่งทับหกเจ็ดนะครับเนาะลาวพัฒนาบนรูดแปดกับเก้านะครับ จับคู่เน้นแปดสอง แปดสี่ เก้าสอง เก้าสามนะครับรองเก้าสี่ เก้าศูนย์ นะครับนั่นคือบน ครับส่วนล่างเจ็ดกับแปดเน้นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ
เมื่อที่ซื้อแล้วมัน
รองเจ็ดสอง เจ็ดสามครับคนริมทางนะครับเนาะ
เก้า สี่สี่
ครับ
บอกอยู่บ่ซักเดียว
เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้มันบอก
ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน
มันบ่มีก็สิ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอนะ
ที่บาบอก
อวยพรขอให้เขาแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
ที่นั่น
ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ
ฉันก็เบิ่งในคลิป
ครับ
มันจะมาเขียนให้
เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ
เขาเรียกมาสมกับ
แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เออมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ
อย่าลืม
ครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ
ประมาณ
ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ
พอเป็นจั่งซั้นบัดยาม
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม